อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ จิตใจเบิกบานค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ค่ะ เราก็มาทำบุญใส่บาตรเช้ากันนะคะ มาชมดอกไม้ค่ะ หลังจากที่เราใส่บาตรนะคะ หลวงตาสองรูปนะคะ แรกแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะเป็น อันนี้คือเมล็ดมันนะ นี่คือเมล็ดจากเมล็ดของดอกดาวกระจาย นี่คือเขาเรียกดอกดาวกระจายนะคะทุกคน คือสวยมากนะคะ ดอกดาวกระจายนี่ก็จะมีหลายสีนะ บางที่เนี่ยก็จะมีสีชมพู สีแดงระเรื่อเลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆเลยจ้ะทุกคนค่ะ ค่ะ แถวริมทาง แถวถนนเกิดเองอย่างเงี้ยก็จะบานนะคะ บานแล้วก็สวยงามจ้ะ เช้านี้เราก็อยู่ที่วัดจ้า อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ใส่บาตรเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อากาศดีดีจ้ะ อากาศดีสดชื่นแจ่มใสค่ะ จิตใจเบิกบานค่ะ ยิ้มรับวันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จนะคะ สมปรารถนาทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านไหนที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุข ความโชคดี ความปลอดภัยนะคะ ผลบุญนี้ขอให้หนุนนำถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าคิดถึงอยู่ตลอดเวลาขณะนี้ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้ผลบุญหนุนนำด้วยนะคะ เช้านี้อากาศสดชื่นมากค่ะทุกคนค่ะ ก็มาทำบุญที่วัดนี่แหละจะใส่บาตรเช้านะคะ วัดพระธาตุหนองแวงจ้ะ วัดพระอารามหลวงนะคะ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สาธุนะคะทุกคนคะ น้อมนำนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ สาธุนะคะ นี่คือรอยเท้าพระพุทธบาทนะคะทุกคน ก็เป็นหินนะคะ ตั้งแต่สมัยยุคโบราณจ้ะ โบราณกาลเลยแหละจ้ะทุกคนค่ะ นี่ก็คือพระประจำวันเกิดจ้า พระประจำวันเกิดนะคะ สาธุค่ะ นี่คือบทสวดมนต์นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญจากของบทสวดพระอุปคุตนะคะ ทุกคนคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็สวดมนต์ขอพรด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะ วิยะกะโต มารัจจะมารัทธสัจจะโส อิธานิ มหาเถโร มนิสสิตวา ปฏิททิโต อะหังวันทามิ อิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรังยังยัง อุปทะวัง ชาตังวิทังเสติอเสสโตมหาราโภภวันตุเม สาธุ ขอให้ลูกหลานทุกคนนะคะ จงมีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะทุกคน คลิปนี้เช้านี้นะคะ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะกัลยาณมิตรนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนนะคะ